ขอโทษจริงๆนะครับผมนี่สำหรับนี้อาจจะเลิกทำแล้วนะครับยูไม่เชื่อใช่ไหมนี่อ้ขอสาบานต่อหน้าพระอ,องค์นี้เลยนะยูถ้าไอ้ยทำอีกครั้งหนึ่งขอให้อ้มีอันเป็นไปขอให้ฟ้าผ่าตายไปเลยไ<ะ>อ้ขอโทษเรื่องตายนจะไม่เรื่อง้อเล่นเลยนะอ้สาบานจริงๆอยู่้ก็ได้ นี่ไงไม่คือไอน่นคือใครอ่ะครับเมีย